มาแล้วครับนะนะ อู้ โอ้ยมายังวะ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันที่สามครับ ก็รอดูนะครับวันนี้ เช้าแล้ว นี่ครับวันนี้ก็ มีนานาอีกทีมหนึ่งครับจากเขาหินซ้อนครับ มาสมทบทีมอยู่ข้างๆหน้าฐานผมนะครับนี่ อันนี้พี่ส้มนะครับกำลังประกอบชุดปลานิล เอาไปเล่นกำมัง วันนี้เรามีเวลาครึ่งวันครับ นี่ครับส่วนระดับน้ำก็ขึ้นมาเหมือนเดิมครับ นี่
อันเนี้ยเฮ้ยกูแกะไม่ออกเลย
ถึงนี่แล้วครับ จากเมื่อก่อนนู้นอยู่ตรงน้า แกเดินกำลังเดินขึ้นมาเห็นไหม วันแรกผมนอนอยู่นู่นแหละ คราวนี้น้ำท่วมก็เลยย้ายขึ้นมานี่ ตอนมาถึงเมื่อตอนเย็นนะครับนู่นน้ำอยู่ตรงน้ากางเกง สีส้มครับ คืนนี้เช้ามาอยู่นี่แล้วครับนี่
กูก็เจอที่หายกูน่าจะลองตีตะกั่ว
เกือบได้ย้ายแล้ว
ว่ามันจะไม่
นี่ครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ สำหรับคนนะครับ แต่ถ้าอากาศอย่างนี้ก็ไม่ดีสำหรับปลานะครับ
แล้วไม่มุด
นี่ครับต้มปลาอีสกครับที่เราได้เมื่อวาน วันก่อนนี่ครับ <laughs> วันแรกครับตัวแรกด้วยที่ลงไปยิงเอา วันนี้เรามาต้มครับสดน้ำร้อนๆครับก่อนออกไม้ หอมมากเลยครับ ใส่มดแดงด้วย
อะไรกินแล้วปล่อย
ยอดมาก
มันมาหยอกเฉยๆหรอก พยายามปั้นเชื้อมัน
ไปครับออกเรือกันได้แล้วครับ กินข้าวอิ่มแล้ว นี่ครับ ของเต็มลำเรือเอาไปแค่นี้พอนี้มีเวลาตีอยู่ครึ่งวัน ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนู่นหมายเราอยู่นู่น นู่นครับเขาลูกนู่น นี่เป็นที่นอนเฉยๆครับส่วนเบ็ด ของนานาอีกทีมหนึ่ง นี่เป็นของชุดของผม กับพี่ส้มไปมือพายพร้อมแล้ว
หายมา
<laughs> โอเคครับนานะดูสภาพไม้ครับ นี่ครับ ไม้ใหม่ไตตองครับเจ้าแรกและเจ้าสุดท้ายครับของผม <laughs> ไตตองยังไม่ได้รับแขกเลยครับนี่ ไปเดี๋ยวขออนุญาตตีเบ็ดก่อนครับ เอาไปก่อน มาแล้วครับนะนะ
อู้ โอ้โห
มายังวะ
ตะเพียนไง
เกาะหลายครั้งนี่เกาะขั้นนี้นะ มารวมมาเกาะมา
ถึงวะ
มาแล้วครับ
อู้มันเกาะ
โอ้ได้ร้อยลงไปเอาแล้ว
ปลาเนี่ยดึงบ่ขึ้นวะที่แรกไหม
เกี่ยวหลายขั้น
โอ้กับมั่งไงเกี่ยวขั้นนี้ตู้ ขั้นเขาตีลงมั้งไงเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวดูครับมันอาจจะบังเหลี่ยมกล้องนิดนึงเสานี้ ต้องเอามีดตัดออกแล้วมั้งนี่ เฮ้ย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  ขั้นนี้ก็กินแล้วมั้งนี่
ปล่อยปล่อย
ขั้นที่สองเนี่ย กินคือกันมาตุ
มึงอย่าให้มันพุ่งพอ
กินอยู่กินอยู่
ปล่อย
อยู่ละ มันปลาใหญ่ไหม
ใช่ละยกขึ้นตัวนี้ นี่ครับ นู่นครับอีกตัวครับ กำลังมากำลัง เขา
วันนี้กินปลาเล็กครับ อ่าว่านก็เริ่มจากปลาน้อยแล้ว
นี่ครับ กำลังห้วยสมง
ไอ้สวยครับ
ว้า
อ่า
นี่ครับ นี่ นี่ กำลังห้วยสมงเริ่มไม้เลยครับ ตัวที่สามนะครับวันที่สาม เบ็ดเบอร์สิบสี่ครับนี่ สุดยอดสุดยอด
กินได้ถึงวะ
มาครับ
ดูดอ่ะ ดูดอ่ะ
ลื่นปลาเล็กกันวันนี้
ไอ้สวยเลยวะ
ตัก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 อย่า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  พร้อมสิง้าง
เบ็ดต้องดี
อืม อย่างสี่ละ ว้า นี่ครับเล่นปลาเล็กวันนี้ กินุ ศูนย์จุดแปด ติดมาด้วยนะครับใครที่จะมา เนี่ยมีแต่ไซส์อย่างนี้เลยครับ มีตัว
นี่วะ
ตัวตะกร้อ ตัวครับ
โอ้มีตัวดีตัวนี้ โอ้ใส่ไงแต่ว่าทั้งนี้นะ สวยวะ
นี่ครับ มังห้วยสมุง เบอร์สิบสี่ ปลาใหญ่ไม่เข้าครับวันนี้เล่นปลาเล็ก วันที่สาม
คือมัน
โอ้โห จัดครับจัดตอนนี้ปลาเล็ก มุมกล้องอาจจะแคบหน่อยครับพื้นที่มีจำกัดครับนะนะ นี่ครับตัวนี้ยังไม่เก็บเลยมาอีกแล้ว
เอาแล้วเอาอีกแล้วขั้นแรกเลย
เออปล่อยมันอยู่แล้ว
คือแห้งเหรอวะ โอ้หุ่นตีลง โอ้
ขั้นแรกนี่วะ
เออ
ตอนนี้ปล่อยมัน
รอเสียงอย่างเดียว
โอ้อยู่ อยู่ครับ อันของมันนี้ ติด อุ้ยออกแล้ว ออกแล้วครับ
ปลาออก
ออกแล้วออกแล้ว เมื่อกี้ติด มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์
ในประทู
ไซส์เดียวกัน
อุ้ยสองตัวเลยตัวน่ะ
ปลาทูครับ
อีกสองเลย
เอา ปลาทูครับนี่ ยอดครับ ไม้ไต่ตอง นี่เป็นไงกระมัง เพลินเลยครับปลาใหญ่ปล่อย อืม
ได้แต่กว่ารักหานมัน ติดอยู่กันเนี่ย
โอเคครับนะเก็บของหมดแล้วครับ วันที่สามเนาะเดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันที่สาม ตอนนี้ฝนนะครับนี่ลงหนักมากเลยครับ ก็เจอฝนทั้งสามวันเลย นี่ครับ รถถังไม่ได้นะครับวันนี้ จบคลิปนะครับ วันที่สามรถถังไม่เข้าครับ นี่ครับสิ่งที่เราได้ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับนะ นี่ครับ เอาส้มโชว์กล้องเลยดิ นี่ครับ ดูครับ ปากกาล้วนๆครับ กำมังครับ <laughs> ไป
โอเค
เหยื่อหมดก่อนครับ แล้วน่าจะเที่ยงกว่าๆแล้วครับ ต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสรุปยอดให้ดูที่ เอ่อผูกปลาไว้ด้วยนะครับว่า สามวันสองคืนเราได้ปลาทั้งหมดประมาณกี่ตัวนะครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตพายเรือเข้าฝั่งกันครับ
กำลังสรุปไม่ได้กำลังไม่ไหว
ตอนนี้ฝนกำลังมาเลย
กำลังสรุปคลิปให้ไม่เรากำลัง
ไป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  โอเคครับนี่ครับมาถึงที่พักแล้ว ดูสภาพที่นอนผม เป็นไงน้ำขึ้นไหมไหม ต่างจากเมื่อเช้าไหมครับ <laughs> เมื่อเช้าน้ำอยู่นู้น นี่ครับท่วมอีกแล้ว นี่ปลาที่เราได้มาเมื่อกี้ครับ ครับนะนะเก็บของหมดแล้วครับ นี่ครับ พร้อมเดินทางกลับแล้วพายกับสองคนครับกับพี่ส้ม
มาเองกลับเองครับ
มาเองกลับเอง นี่
เองต่อ
อันนี้คือเสบียงระหว่างทาง ไข่ต้ม นี่ครับ ตกเที่ยงไม่ตายสองตัว ไซส์แปดเก้ากับส่วนไซส์หก ไปเดี๋ยวไปส่งงานที่ฝั่งอีกทีหนึ่ง ไปครับนะกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับกลับก่อนครับครับ
เจอกันใหม่ทริปหน้า
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับ นายยังตีต่อครับไปเดี๋ยวผมกลับก่อนละ นี่ครับหมายต้นตาลในตำนานครับ วันนี้พี่ส้มของเราเป็น ผู้บังคับพันท้ายครับ ส่วนผม อยู่หัวเรือครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับนะนะ ก็คอยดูเราจะไปถึงฝั่งกันกี่โมง ฝนก็รินเรื่อยๆ ถ้าใจไม่ถึงก็มาไม่ได้ครับคลิปนี้ผมบอกเลยพายุแรงมากครับ บางช่วงบางตอนผมก็ถ่ายไม่ได้ถ่ายไปเนาะเพราะมัน ก็อันตรายเกินไป สำหรับบางท่านเดี๋ยวเกิดดราม่าในช่องผมอีก ไปเดี๋ยวช่วยพี่ส้มพายเรือครับเดี๋ยวจะไม่ถึงฝั่ง เจอกันที่ฝั่งครับ นี่ครับถึงฝั่งแล้ว โอ้ใช่มาคืนนี้เนี่ยน้ำท่วมรถเลยครับใช่มาวันนี้นี่ นี่ครับ นี่ครับรถเราคันนี้ จอดไว้วันแรกสูงกว่าเพื่อนแล้วครับดูน้ำมันขึ้นนี่ ไปผมลง โอ้ โอเคครับนะนะนี่ก็ ขนของขึ้น รถหมดแล้วครับ ก็สรุปผลงานครับวันนี้ทริปนี้ครับสามวันสองคืนนะครับ วันที่สาม ไม่ได้ปลาใหญ่ครับ วันนี้ หมายไต่ตองครับเข้าทั้งหมด เจ็ดแต้ม เข้าทั้งหมดเจ็ด ได้หกนะครับขาดหนึ่ง แล้วก็ที่เห็นตรงนี้ห้าตัวก็คือ ที่มันเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งที่เราทำกินนะครับที่มันตายที่ลงไปยิงครับตัวแรกครับเป็นยี่สกไซส์ประมาณเจ็ดโล ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ นนจันทร์สามตัวนะครับนนจันทร์สามตัวยี่สกสองตัวตัวนี้ใหญ่สุดครับนี่ ดูครับ อ้วนตับเลยนะ ไซส์ประมาณ แปดเก้าครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ไซส์ประมาณหกหกโลกว่า ตัวนี้ไซส์สองได้สองสองไปปลาย นี่โลกว่าสองตัว นี่ครับเก็บของขึ้นรถหมดแล้วส่วนปลาเล็กนะครับอยู่ในถัง ครับปลาเล็ก นี่เป็นเห็นนั่นชิ้นใหญ่ๆนั่นเป็นเนื้อยี่สกนะครับแช่มาเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งใส่อีก พอได้ครับทริปนี้ สภาพก็อย่างที่เห็นครับนี่ พายุยังเข้าไม่หยุดครับ โอเคครับนะนะหากเข้ามาชมช่องชายเล็ก Fishing แล้วหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชายเล็ก Fishing ด้วยครับ คอยดูนะครับว่าผมจะพาไปออกหมายที่อ่างไหนอีกนะครับก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ครับสำหรับทริปนี้ผมกับพี่ส้มนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับผม